สวัสดีครับเป็นแฟนอีสาน Channel ครับ มื้อนี้มาพบกันแล้วครับกับครูกอบครับในช่องวีซัน Channel นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมานะครับ อ่าทำการ รีวิวนะครับในเรื่องของเลนส์ yongnuo นะครับ เลนส์อ่าแปดสิบห้านะครับ แปดสิบห้า f หนึ่งจุดแปด นะครับ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งในกล่องกันเลย นะครับว่ามีอย่างแน่ นะครับ นะครับ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับก็เสียวมาใส่กับ Canon นะครับ แปดสิบ ดี นะครับเดี๋ยวลองเบิ่ง นะครับอันนี้เดี๋ยวมารีวิวเบิ่งก่อนว่าอุปกรณ์ข้างในนะครับมันสิมีอย่างแน่ แกะกล่องกันเลยนะครับพอดี ได้ มาใหม่ๆหมาดๆเลย นะ สิ่งสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับก็สิเป็นอ่ากระเป๋าไซเลน นะครับอย่างดีเลย ครับส่วนในกล่องก็น่าจะบ่มีอย่างแบบ มีอะไรมั่ง น่าจะเป็นใบ รับประกัน นะครับ yongnuo นี่น่าจะเป็นใบรับประกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้เป็น ภาษาจีนหมดเลย นะครับ อ่า standard fix นะครับ โอเค เอาเบิ่ง ในกระเป๋ากันว่ามี อ๋อมีฮูดครับ แล้วก็เลนส์นะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวครับ อ๋อฮูดครับ ก็เลนส์ yongnuo นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ f หนึ่งจุดแปด นะครับ หน้าของเขาก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบแปดนะครับ เนี่ย ห้าสิบแปดมิลลิเมตร นะ อืม ห้าสิบแปดมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ
อยู่ในตะกร้ากับพ่อน่ะสีฟ้าน่ะ ค่ะ อยู่ในตะกร้าสีฟ้าน่ะ
นะ
ในตะกร้าสีฟ้า
F กว้าง นะครับก็โอเคนะครับ เบิ่งแล้วน่าสิ โอเค
นี่น้ำอยู่นี่ เอามาช้อนหนึ่งเร็วๆ
เดี๋ยวเสี่ยวมา ลองใส่กับ
เอาช้อนใหญ่นะมาเดียวนะ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นฮูดนะครับเนาะ
เต็มช้อนนั่นแหละกินให้หมด มันไปว่างไว้โต๊ะพนันทุกคนยางแบว
เดี๋ยวใส่ ฮูดก่อนนะครับเนาะ
ก็ได้เจ็บเสือทั้งนั้น
โอเค
เสือทั้งนั้น
นะโดยประมาณนะ เออดีครับดีดี นะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ แปดสิบ ดี นะ ลงมาใส่เลย อ่าโอเคแก๊กแล้วนะครับ โอ้ค่อนข้าง น้ำหนักกะ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสิมาลอง ทายเบิ่งแล้วกันนะครับว่า ภาพมันสิเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสิเอาภาพ อ่า ไว้ให้เบิ่งนะครับว่า อ่าเฮาถ่ายแล้วมันสิได้ภาพเป็นยังไงนะครับเนาะ อันนี้เป็นเลนส์ของ Canon นะครับ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่าตัวนี้ของ Canon นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองถ่ายเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิเอารูปมาฝากเบิ่งนะครับว่า อ่ามันสิเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวกะอ่า เดี๋ยวกะเบิ่ง รูปนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายนะครับว่ามันสิเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันกับเลนส์ตัวนี้ครับ yongnuo 85 นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับผม